สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็มาเจอ กันอีก หนึ่ง EP เป็นของ งวดวันที่ 16 นะครับ 16 เดือน 9 67 นะครับ ก็ แฟนๆ FC นะครับก็ ถามมาในคอมเมนต์ก็ขอบคุณมากนะครับก็ มีเวลาก็จะทำให้ไวนะครับ วันนี้ก็มาดูสูตรลดต้นทุนกันก่อนนะครับ ทุกอย่างนะครับ สำหรับ FC ท่านใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ขอพื้นที่สำหรับ FC ที่ติดตามมานานนิดนึงนะครับ สูตรทางช่องเรานะครับก็ จะนำเสนอนะครับอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ เราไม่มี พันหมื่นแสนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพื้นฐานของความเป็นจริงก็คือ 98% นะครับอันนี้ เราไม่ได้พูดกันนานแล้วนะครับ ทุกอย่างนะครับ 98% นะครับ 98% อีก 2% อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับทุกสูตรที่คำนวณมาก็ตามสูตร นะฮะผลลัพธ์ออกมา ได้ตามสูตรเราก็เสนอไปตามสูตรสูตรไหนเดินประวัติก็จะชี้แจงให้ FC ได้ รับฟังนะครับ อย่างสูตรนี้ก็ให้ FC ใช้เวลา5นาที10นาทีนะครับคิดย้อนหลังดูแล้วก็เปรียบเทียบดูว่าพอจะเป็นแนวทางได้ไหมนะครับ หลายๆสูตรนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับถ้าเราจะไปใช้เป็นแนวทางการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ เราก็เอาไว้พิจารณานะครับ พิจารณากันนะครับ ก็ ผมขออนุญาตนะครับ เป็นช่วงๆ เพื่อจะให้ ท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ เป็นท่านผู้ชม แวะเข้ามาชม หรืออย่างไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ ใน บางคอมเมนต์ก็จะบอกว่าวกวน ทีนี้ ในความเป็นจริงนะครับ FC เรามีเยอะนะครับ บางท่าน ก็จะเขี่ยครึ่งๆกลางๆไม่ได้ดูแต่ต้นจนจบ บางครั้งบางอย่างบางรายการ ผมพูดไป รายละเอียด เขาบางคนเขาเขี่ยครึ่งๆกลางๆนะฮะ ไม่ดูแต่ต้นจนจบเนี่ย บางอย่างจะหลุดไปนะฮะอาจจะฟังได้แค่เป็นบางส่วนอาจจะไม่เข้าใจนะฮะก็ จะขอทบทวนเป็นช่วงๆไปนะครับ ในช่วงของแต่ละคลิปนะครับก็ขออนุญาตทางนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ผู้ชมเราหลายรูปแบบนะฮะ บางคนก็เขี่ยตอนท้ายเลยอย่างนี้ ก็อาจจะไม่เข้าใจในความเป็นมาตั้งแต่ต้นนะครับก็ขออนุญาตตรงนี้นิดนึงนะครับ เรามาดูทบทวนกันก่อนนะครับ สูตรที่ ผ่านมานะฮะ1 เดือน9นะฮะ67สูตรนี้ก็เป็นสูตรไม่มาหลัก10ล่างนะครับตรงนี้ที่สีเข้มเป็นกาวนะครับเป็นกาวกาวละลายขึ้นมานะครับ ก็ สูตรนี้ก็ สรุปก็ผ่านนะครับ ได้8ไม่มาหลัก10ล่างงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็606นะฮะ94นะครับหลัก10ล่าง ผ่านนะครับ สูตร เกิน50นะฮะแถวนี้นะครับ สำหรับ FC ท่านใหม่ๆนะครับในนี้จะมีหลายสูตรเอามาให้ลงนะฮะเป็นแถวๆนะครับ ตัวนี้ ก็ผ่านตรงนี้เป็น97นะครับ97เพราะกาวจะเลอะไปนะครับ กาวมันซึมขึ้นมานะครับ เป็น97นะ FC นะ สูตร50 10คู่นะฮะ50บวกตัวนี้นะฮะประวัตินะฮะ50บวกนี่ประวัตินะครับ FC ท่านใหม่ๆนะครับประวัติที่เขาเดินมานะฮะเกิน50ไปเยอะแล้วนะครับเกิน50ไปเยอะแล้วก็อีกก็ไม่กี่งวดแล้วก็ปีนี้นะฮะถ้าเดินต่อก็อาจจะเป็น หลักร้อยนะฮะหลักร้อยเพราะว่า50บวกหมายถึง เกิน50มานานแล้วนะครับก็10คู่นะครับตั้งแต่08 19 20 31 42 53 64 75 86 97สูตรนี้ก็ผ่านนะครับไม่มาสูตรลดต้นทุนนะครับ FC นะ FC ท่านใหม่ๆนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรเกินร้อยนะครับสูตรเกินร้อยนะ สูตรเกินร้อยนี่ก็คือเกินร้อย10คู่เหมือนกันนะครับ ก็ผ่านนะครับเป็น95ก็ลดต้นทุนนะอีก10คู่นะครับผ่านนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็น สูตร สูตร3สูตรนะฮะ4 5 6ตรงนี้นะฮะแต่ละแถวนะครับก็1แถวก็1สูตรนะครับ ตัวนี้เอามาให้ FC พิจารณานะครับงวดนี้ก็ผ่านนะครับ งวดนี้ก็ผ่านฮะ90 ผ่านนะครับ91ผ่าน92ผ่านนะครับ ในนี้ก็ได้30คู่นะฮะถ้าเขายังเดินอยู่เราก็ได้ลดต้นทุนอีก30คู่นะครับขอให้เดินต่อยาวๆนะครับเพราะว่า3สูตรที่อยู่ใต้ขีดแดงนี้นะครับเอามาให้ FC พิจารณา ถ้าชนเด่นชนดังชนเลขชอบชนเลขในใจนะฮะ FC ก็บริหารจัดการเอานะครับเพราะว่าผมจะบอกประวัติให้นะ3สูตร3แถวล่างนี้1ปี24งวดเขาจะหลุดอยู่ ไม่เกิน2งวดนะฮะใน3สูตรนี้นะฮะก็ FC ก็คิดดูนะฮะว่ามันคุ้มไหม24งวดเขาหลุดอยู่2งวด1งวด2งวด ไม่เกินนี้นะฮะ3งวดมีน้อยนะฮะใน1ปีนะครับใน1ปีนี่เขาเดินมา 17-18 งวดแล้วนะฮะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่รวมมานะฮะรวมมาคือปลายปีที่แล้ว นี่คือเอายอดสถิติมาจากปลายปีที่แล้วนะฮะFC ก็พิจารณาดูนะครับงวดนี้ก็จะมาให้ลงต่อนะ FC ก็เดี๋ยวพิจารณาดูนะครับ ในนี้สูตรลดต้นทุนเราผ่านนะครับทั้งหมดก็จะมีอยู่ เลขไม่น่าซ้ำกันนะครับไม่น่าซ้ำกัน ซ้ำกันอยู่นิดหน่อยนะซ้ำกันอยู่นิดหน่อย25 35 45ก็เป็นผลดีนะครับ ถ้าเลขซ้ำกันก็เพราะว่าในนี้มันเป็นหลายสูตรนะถ้าเลขซ้ำมันเป็นผลดีว่าเลขนั้นๆมัน ไม่มา ค่อนข้างจะ 100% เลย 100% เลยนะครับตัวนี้ก็เกือบ50สูตรนะ40กว่าสูตรแล้วนะ40กว่าคู่ไม่ใช่40สูตรขออภัยครับ40กว่าคู่แล้วนะเกือบ50ที่ทำให้เราลดต้นทุนไปนะฮะ งวดนี้มีอะไรต่อ นะฮะเป็นสูตรใหม่ ไหมเอามาดูกันนะครับเอามาดูกัน งวดนี้ก็เป็นสูตร ลดต้นทุนอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เขายังเดินอยู่นะครับ ยังเดินอยู่ สูตรลดต้นทุนนะครับ สูตรลดต้นทุน มีอะไรมั่ง นะครับมีอะไรมั่ง ตัวนี้ มีอะไรมั่งปึ๊บเรามาลุ้นกันนะครับค่อยลุ้นกันทีละนิดนะครับมาดูวิธีการทำของสูตรนี้กันก่อนนะครับ สูตรนี้กันก่อน ว่ามีอะไรมั่งนะครับ สูตรนี้ ก็ ใช้ รางวัลที่1นะครับรางวัลที่1รางวัลที่1ของงวดที่ผ่านมานะครับ FC นะ ของงวดที่ผ่านมานะครับ ใช้หลักแสน2ครั้ง นะครับ ใช้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย3ครั้งนะครับหลักหน่วยของรางวัลที่1นะครับ แล้วบวก7นะครับ FC คงที่นะบวก7นะครับบวก7ใช้แค่2หลักนะครับ2หลัก เป็นเลขไม่มาหลัก10ล่างนะครับ ก็เหมือนเดิม นะครับแต่ละสูตร FC ถ้า มีเวลาว่าง5นาที10นาที คำนวณย้อนหลังดูแล้วค่อยประกอบการตัดสินใจนะครับทุกอย่าง นะเรามีการลงทุน ก็ ลองทบทวนย้อนหลังดูนะครับว่าประวัตินะฮะ เรามีให้ดูก็เอาไว้ประกอบ นะฮะว่าเราพอจะเป็นแนวทางได้ไหมนะครับ ก็1 2ครั้งก็เป็น2นะครับ6 3ครั้งก็เป็น8นะครับ คูณ3เข้าไปก็เป็น18เราก็เอาตัวท้ายนะครับเหมือนเดิมนะฮะ8บวก2ก็เป็น10บวกคงที่7ก็เป็น17งวดนี้ไม่มาหลัก10ล่างนะครับ เราก็ได้7นะครับ ไม่มาหลัก10ล่าง นะครับ ไม่มาหลัก10ล่างของงวด16เดือน9 67นะครับ ไม่มาหลัก10ล่างคือ7นะครับสูตร ก็ ออกมาที่เลขตัวนี้นะครับ พอจะมี ชนเลขในใจของ FC ท่านไหนมั่งก็ลองพิจารณาดู ใช้เวลา5นาที10นาทีคำนวณย้อนหลังดูก่อนนะครับแล้วก็บริหารจัดการในตัวนี้นะครับว่างวดนี้เขาจะเดินต่อไหมนะครับ ถ้าเขาเดินต่อ หลังจาก สลาก รัฐบาลออกงวดที่16แล้ว เรามาคุยกันว่าสูตรนี้เขาเดินมากี่งวดแล้วนะครับ ไม่มาหลัก10ล่างนะครับ ผลของเลข7ไม่มา10ล่างก็ออกมาปึ๊บ นี่คือ1สูตรนะครับ ไอแถวล่างไม่ใช่นะครับ สูตร ที่คำนวณได้7ไม่มาหลัก10ล่างก็คือ ปึ๊บ มี10คู่นะครับก็คือ หัว7ทั้งหมดเลยนะครับ ที่จะเป็นเลขพักผ่อนนะฮะ เลขพักผ่อน ก็เข้าสูตร ลดต้นทุนนะฮะ ลดต้นทุนของเรานะครับ ลดต้นทุนไม่มาหลัก10ล่างไม่มาหลัก10ล่างนะครับ ปึ๊บ เป็นสูตรลดต้นทุนไม่มาหลัก10ล่างนะครับ7หัว7ทั้งหมดในหลัก10นะครับ ตามด้วย สูตร50พลัด50พลัด ก็คือ สูตร50บวกนั่นเองนะครับ50บวกนั่นเองมีอะไร ตัวนี้ก็คือ สูตร50บวกนะครับ50บวก อีก10คู่ ลดต้นทุนไม่มา ล่างนะครับอีก10คู่ไม่มาล่าง นี่สูตรที่2แล้วนะครับที่ลดต้นทุนนะครับ สูตรเกิน50นี้นะครับ อีกหนึ่งสูตร ไหนมาลุ้นกันสูตร ปึ๊บ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้สูตร เกินร้อย สูตรเกินร้อยนะฮะ ร้อยพัดนะฮะร้อยบวก ก็คือ สูตรที่เราลงให้ประจำนะครับสูตรที่3แล้วนะครับก็ลดต้นทุนอีก10คู่0ถ้าเขายังเดินต่อ0ไม่มาหลักหน่วยอีก10คู่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ FC นะ0ไม่มาหลักหน่วย นะครับ FC ท่านใหม่ๆไม่งงนะครับ ดูซ้ำๆได้นะครับนี่คือ7ไม่มา แถวนี้นะครับแถวนี้แถวนี้เลยนะครับ แถวนี้7ไม่มาหลัก10ล่างนะครับ7ไม่มาหลัก10ล่าง สูตรนี้สูตร50บวก0สูตร100บวกนะครับไม่มา หน่วยล่าง0ทั้งหมดเลย ต่อมาเป็นสูตร17บวก มีอะไรบ้าง FC ก็ขีดเส้นแดงไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ FC นะอยู่ในกรอบนะครับ เอาไว้พิจารณานะครับเอาไว้พิจารณา ชนเลขในใจ ก็พิจารณาเอานะครับตัวนี้ นะครับ17บวกนะครับก็คือ เอาไว้พิจารณานะครับ เอานี้ ปิดสูตร นี่ไว้ก่อนนะครับ เรามาโฟกัสตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับว่า ถ้าเขายังเดินต่อนะครับเขายังเดินต่อ ก็จะได้อีก30คู่นะครับ เอาไว้ให้ FC พิจารณานะครับว่า ถ้าชนเลข เด่นเลขดังเลขในใจ FC ก็บริหารจัดการเอานะครับ ในนี้ เขาจะเดินต่อเป็น งวดที่19 20หรือไม่นะครับหรือไม่ก็ดูนะฮะเอาไว้ ถ้าเราไปชนเลขในใจ เลขที่ชอบ FC ก็กันเอาไว้ได้นะครับ เรายังไม่รู้ว่าปีนี้เขาจะ1ใน30นี้นะฮะเขาจะ หลุดในงวดไหนนะครับ ถ้าปีนี้เขาผ่านทั้ง24งวด ก็ถือว่าเป็น ผลดีต่อเรานะครับเราจะได้ลดต้นทุนต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า จากสถิติ แต่ละปีนะครับใน3สูตรนี้นะครับ ใน3สูตรนี้ นะฮะ ตัวนี้ก็1สูตรตัวนี้ก็1สูตร1สูตรนะเป็น3สูตร นะฮะ แต่ละปีประวัติที่เขาเดินมาก็คือ24งวดนะฮะขอซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะอีกรอบหนึ่ง ก็ ไม่เกิน2งวดนะฮะ1ถึง2งวด3งวดนี่มีน้อยปีมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็1กับ2ปีหนึ่งใน24งวดนะครับแต่ปีนี้เดินมาตั้งแต่ นับของปีนี้ต้นปีก็ยังผ่านอยู่นะครับยังไม่หลุดนะครับ บวกกับ ของปีที่แล้วนะครับก็เอาแค่ที่เขาหลุดปลายปีนะฮะกลางปีถึงปลายปีมาก็ รวมได้ก็ ถ้างวดนี้เขายังเดินต่อก็จะเข้างวดที่19 20นะฮะเพราะว่าแต่ละสูตรก็บางสูตรก็ จะเข้า20งวดเข้าไปแล้วนะครับที่เขายังเดินอยู่นะครับก็ไว้ให้ FC ได้พิจารณานะครับ FC ท่านใหม่ก็ ดูให้จบสักหนึ่งคลิปนะครับ จะได้เข้าใจนะฮะ ในการนำเสนอของทางช่องเรานะครับ FC ที่ติดตามกันมานานก็ขอขอบคุณนะฮะที่ยังติดตามกันอยู่นะครับมีอะไรก็ คอมเมนต์พูดคุยกันมาในใต้คลิปได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจจุดประสงค์ของทางช่องในการนำเสนอและ พื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ 98% นะสำหรับ FC ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูอะไรคือ 98% นะครับ ทุกอย่างอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง 2% อะไรก็มีเกิดขึ้นได้นะครับ ทุกอย่างมีประวัติให้ดูย้อนหลังได้อย่างสูตรนี้นะครับ FC ก็ใช้เวลา5นาที10นาทีนะครับสำหรับ FC ท่านใหม่ๆที่ยังไม่ ได้ทำเมื่อเข้ามาดูนะครับลองคำนวณย้อนหลังเพื่อจะมาประกอบในการตัดสินใจ ที่จะเป็นแนวทางเปรียบเทียบ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ทุกอย่างถ้า เราอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วนะฮะก็ขออภัยนะครับ FC นะ เราจะ ได้ไม่มีดราม่ากันนะครับ ถ้าเราเข้าใจในส่วนนี้แล้วนะครับ ก็ เราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็ขอขอบคุณ FC นะครับที่ยังให้ความสนใจและคอมเมนต์ บางครั้งก็อาจจะเพลินๆทำงานเพลินๆนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับก็ อาจจะลืมวันไปมั่งนะฮะก็ขอขอบคุณที่ข้อความ ก็พยายามจะดูให้ทุกข้อความ FC นะครับแล้วเรามาเจอกันนะครับ สูตร ปรับสูตรแต้มรวมนะครับ FC นะแต้มรวมนะครับ ก็เดินนะฮะก็เดินปรับสูตรมานะฮะงวดนี้อาจจะลงมาให้แล้วก็จับคู่มาให้เลยนะฮะงวดที่ผ่านมาไม่ได้จับไอ้คู่ทั้งหมดนะครับ ถ้าจับคู่นะครับก็จะได้อยู่20คู่นะ FC นะ แล้วเดี๋ยวค่อย ดูกัน EP หน้านะครับเพราะว่า EP นี้ค่อนข้างยาวแล้วนะครับตัวนี้ที่ให้มาก็คือ0นะครับ2 5 7แล้วก็9นะครับ FC นะ ตัวเด่นให้มาอย่างนี้นะครับ บนก็ เข้าแค่6นะครับบนนะฮะก็ ชุดจับเด่นไม่มานะครับก็เป็น606ตัวนี้จับคู่มา ตัวนี้เป็น59นะครับ FC นะ59ตัวนี้เป็น20นะครับไม่เดินนะครับไม่เดิน20ตัวนี้29นะครับ ชุดที่จับเด่นมาไม่มาแต่ว่า มันจะออกชุดนี้นะครับแต่ถ้าจับชุดในนี้นะ จะได้20 20 25 คู่แต่ตัดมานะฮะตัดมาเขาจะออกนะฮะถ้าจับคู่ก็จะอยู่ในการจับคู่มีอยู่นะฮะแต่ไม่ได้ลงให้ FC ดูเพราะว่า แต้มรวมเราไม่เดินนะครับไม่เดินมา2เว้นไว้2งวดนะแต่ว่าปรับสูตรก็ เข้าทั้ง2งวดนะฮะปรับสูตรเพิ่มก็รอดูก็เลยยังไม่ลงให้ FC ดูนะครับ เอามาไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับว่า ทั้งหมดก็จะใช้สูตรเดิมของงวดนี้นะว่าเขาจะอยู่ เดินต่อไหมนะครับสำหรับ ตัว เด่นที่จะมาล่างทั้งหมดมันได้แค่นี้นะหลัก10ได้5ตัว หลักหน่วยก็ได้5ตัว ก็มาในตัวนี้นะครับ มาในคู่นี้ถ้าจับชุดทั้งหมดนะครับแล้วเรามาตัดกันดูนะครับของ งวดที่จะมานี้นะครับก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ